เสื้อผ้าเด็กน่ารักจัง หลังเหตุการณ์ก็
ใจก็ซื้อไปไม่ถูกแต่เรื่องจริงเลยเนี่ย
ถูกจังเลย โอ้ร้านนี้ก็คึกคักคนเยอะจังเลยกระจุกกระจิก ของเจ้าของ ร้านนี้ก็พอมีแต่ก็ไม่ได้เยอะมีแต่เฉพาะหน้าร้าน gift shop ก็ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเขาได้มาถูกมันเขาก็ขายถูก หินก็สวยนะหินเยอะ คุณพ่อชอบอยากได้ไหมกระเป๋าคาด อยากได้กระเป๋าคาดไหม ดูไหม เพราะคนเยอะหรอ อันไหน เออก็น่ารักนี่น่ารักจังอ๋อ 1 อัน 60 2 อัน 150
ได้ค่ะได้นะจ๊ะ
ของสงกรานต์ก็แบบมีแบบประดับประดับอะเนาะแบบว่าไม่ได้แบบว่า ในร้านเนี้ยเยอะเป็นปืนอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ไฟฟ้า
ปืนไฟฟ้าเออร้านนี้เยอะปืนไฟฟ้า อุปกรณ์อันนี้น่ารักจังเลยคุณพ่อ โอ้กระเป๋าน้องๆอ่ะ
เออเอาอันนี้แหละ
ที่บ้านเรามีตัวหนึ่งไง อ๋อแบบหมวกก็น่ารัก คึกคักเหมือนเดิม กิ๊บโบน่ารักน่ารักสวยๆจุ๊บจิ๊บโอ้กระเป๋าก็น่ารัก สาวๆซื้อผ้าไปตัดอะไรกันเองใช่ไหมหรือว่ายังไง เยอะแยะมาก สวยๆงามๆร้านนี้ ของสาวๆ จะออกละ เอาไหมอะ เลือกไหม สี่ ใช่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ย สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่ได้ขาย ฉีดน้ำเป็นอย่างเงี้ย ดอกไม้สวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย น้อย ของสาวๆทั้งส่วนใหญ่ปีนี้ แบบดอกไม้สวย อันนี้ก็สวย ร้านนี้สวยนะขายดีด้วยนะ